ข้อสอบมสธนะครับผม หลายคนก็มี มีการตั้งคำถามมาว่า อ่า ข้อสอบมสธเนี่ย วิชาไหนมีปรนัย วิชาไหนมีอัตนัย อย่างนี้ครับผม นี้ก็จะมาเกริ่นของว่าข้อสอบมสธนะครับผม โดยข้อสอบมสธนะครับ มีมีอยู่ด้วยกันในสามแบบนะครับผม แบบแรกเนี่ยเรียกว่าปรนัยนะครับผม ก็คือปรนัยอย่างเดียวเลย ก็คือฝนด้วยดินสอ คือเอาดินสอ สอง บี ครับ มา มาวงกลมนะครับผม อย่างเดียวเลย ก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนะครับผม อ่า ก็ ก็จะครอบคลุมทั้งหมด สิบห้า หน่วยนะครับผม หรืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นปรนัยผสมอัตนัยนะครับผม ก็จะ ฝนด้วยดินสอครับ แล้วก็มีการเขียนบรรยายเป็น ก็จะมี ส่วนใหญ่คะแนนดินสอไอ้ที่เขียนนะครับผม จากคะแนน มากกว่า ปรนัยด้วยซ้ำนะครับ กรณีที่เป็นข้อมีข้อเขียนนะครับผม ส่วนอีกอันนึงอัตนัยอย่างเดียวนี่คือเขียนอย่างเดียวนะครับผม นี้ก็มาดูกันนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมหามาก็เดี๋ยวให้ดูว่านี่ก็จะมีบอกว่า เนี่ยข้อสอบเนี่ย เขาก็จะมีบอกว่านี่นะมีปรนัยอย่างเดียวนะ สี่ร้อยสี่สิบสาม วิชาปรนัยและ อัตนัยนะก็จะมี สี่สิบสี่ นะ อัตนัยมี หนึ่ง นะครับ อ่า คืออะไร ผมจะบอกว่าไอ้ไฟล์ไฟล์เนี้ยก็คือว่าเวลาเราดูเนี่ย คือวิชาไหนที่มีอยู่ในเนี้ยในนี้เลยนะ เฉพาะในนี้นะ เขาจะบอกเฉพาะลักษณะที่สองและที่สามนะครับผม ก็คือว่า กรณีที่มีผสมอัตนัยจะมีอยู่ในนี้และอัตนัย ถ้าวิชาไหนนะหาแล้วไม่เจอมันก็คือปรนัยอย่างเดียว อันนี้กรณีเทอมหนึ่งนะ อ่า ดูเทอมสองเนี่ยอันนี้ นี่ เห็นไหม เทอมสอง อ่า เดี๋ยว จะมีบอกว่า มีชุดวิชามีฝึกฝึกชุมชนด้วยครับ อันนี้ ก็คือเขามีการฝึกเก็บชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่เรียนสาธารณสุขนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมย้อนกลับไป อ่า มาดู อันนี้บอกได้อะไรได้อีก บอกว่าเนี่ย วิชาที่เขียนอย่างเดียวเนี่ยมีวิชานี้นะ นี่ห้าข้อเลยนะ กระดาษเปล่าๆมาให้เราเขียนเลย เออ ไม่มีกานะ เออ นี่ แล้วหลายคนชอบถามว่ามีวิชาไหน เอาอย่างบัญชีอย่างเงี้ย อย่าง โอ้ มีวิชาเลข เครื่องคิดเลขได้ไหม บอกเลยนะครับ ไม่ได้ ได้เฉพาะของ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับเพราะเพราะผมดูมาหลายเทอมแล้วก็คือจะเป็นของเอก เทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ ที่เขาจะ มีใช้เครื่องคิดเลขได้ และเครื่องคิดเลขห้ามแบบมีสูตรด้วยนะ ต้องแบบธรรมดาอ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ดูเขียนเขียนอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีทักษะการแปลภาษาอังกฤษโอ้โห เขียนสามข้อเลยนะครับผม ใครเรียนเอกภาษาอังกฤษก็ต้องทำใจเลยนะครับผม นี่เร็วอย่างวิศวกรรมซอฟต์แวร์เงี้ยอ่า ปรนัยร้อยห้าข้อ อัตนัยสามข้ออ่าแต่ผมว่าอัตนัยปรนัยเนี่ยคะแนนพอๆกันนะครับผม อ่าแล้วดูพวกกฎหมายอย่างเงี้ยอ่าดูดิกฎหมายแพ่งเงี้ย บุคคลนิติกรรมสัญญามีหกสิบข้อนะปรนัย มี ให้เขียนสามข้ออ่า ส่วนว่าแต่ละข้อนี่ ออกอะไรมั่งนี้คงต้องไปถามพวกรุ่นพี่นะครับผมว่าเขาออกอะไรยังไง อ่าเดี๋ยวผมจะไปเกริ่นของนิติศาสตร์ละกัน เพราะว่าเป็นอันเดียวนะที่มีข้อสอบนะครับผม นิติศาสตร์นะครับ มสธนะครับผมผมเข้ามาเลยครับ นิติศาสตร์ อ่าไม่ใช่อันนี้อันนี้อันเก่านะครับ ต้องไปหาอันใหม่วันนี้ อ่านิติศาสตร์อันนี้นะครับ ถูกไหม เว็บเก่าหรือเว็บใหม่ครับ อ่าอันนี้เป็นเว็บใหม่นะครับผม เฉพาะนิติศาสตร์นะครับที่เห็นเห็นอยู่อ่า จะมีบอกว่าแต่อันนี้ไม่มีแฮะ จะมีเว็บเก่าเดี๋ยวลองคลิกดูก่อนนะครับอันนี้ของนิติศาสตร์นะ อ่า นี่อันนี้นิติศาสตร์นะครับนี่หัวข้อนี้นะครับผมสอนเสริมตารางสอนเสริมนะครับหน่วยสอนเสริม นี่นี่ครับอันนี้คืออะไรอันนี้ของนิติศาสตร์นะ ใครดูไม่ทันผมคลิกยังไงผมก็จำไม่ได้นะครับกดย้อนดูเอาแล้วกันนะครับอันนี้ของนิติศาสตร์ นิติศาสตร์เนี่ยก็จะมีบอกว่าแต่ละเทอมเนี่ยจะเน้นอะไรอย่างเงี้ย นี่เน้นคืออะไรนี่ นี่ของนี่นะเขาบอกอัปเดต เมื่อหกสามนะ เนี่ยอย่างเปรียบเทียบอย่างกฎหมายแพ่งหนึ่งแพ่งหนึ่งอันไหนอันนะ แพ่งหนึ่งอันนี้เห็นไหมครับ กฎหมายแพ่งหนึ่งนิติมีอัตนัยสามข้ออ่าพอมาดูหน่วยเน้นเนี่ยเห็นไหมครับ แพ่งหนึ่งก็คือเขาบอกว่า เนี่ยเน้น นี่อันนี้ก็บอกเหมือนกันหกสิบ แล้วก็ อัตนัยสาม หน่วยเน้นเนี่ยก็คือ หน่วยที่ว่าจะออก อัตนัยนะครับผม บทใดบทหนึ่งเนี่ย หรือสามบทเลย ข้อละบทเลยก็คืออันนี้ อันนี้ของนิติศาสตร์นะ อ่า อันนี้ก็ปิดไป เดี๋ยวจะหาว่า เออ ไฟล์อันนี้ผมเอามาจากไหน มันมีลิงก์แต่ละเทอมไม่เหมือนกันนะครับผม ผมก็จะสอนว่าหาใน Google นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมหาให้ดูนะ ก็พิมพ์ไปครับ ลักษณะมสธนะครับผม ข้อสอบมสธหนึ่ง นี่หนึ่งทับหกสามก็จะเจอนะครับผม อันนี้ นี่ก็จะเจออันนี้ ปุ๊บ พอเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ก็มีลักษณะข้อสอบ เวลาเรากดก็กดดาวน์โหลดนี่นะครับ พอเปิดในคอมเนี่ยมันจะเปิดไปอีกอันนึงเนี่ย อันนี้ อ่ะ ให้ให้ดาวน์โหลดเหมือนกัน แต่ผมเปิดในคอม อ่า ก็คลิกๆตรงนี้ครับ เปิดในคอม จะมาตรงนี้เปิดในคอม แต่ถ้าดาวน์โหลดนี่เครื่องหมายอันนี้นะครับ อันนี้กรณีภาค ภาคหนึ่งทับหกสามนะครับ ตอนนี้ทีเด็ดคือภาคสองเนี่ยหาใน Google ไม่เจอครับผม นี่ผมหาให้ดูลักษณะ สองทับหกสามนะครับ อ่า ดูดิ มีแต่กลางภาคอะครับผม นี่เสิร์ชไป Google หาปลายภาคสองทับหกสามไม่เจอเลยนะครับ นี่ อันนี้ พอคลิกไป เอ้า เจอแต่กลางภาค แล้วเราต้องดูปลายภาคนี่ อันนี้เขาไม่มีให้คลิกนะครับผม เขาให้สแกนเอา ผ่าน คิว อาร์ Code เดี๋ยวไปดูอีกอันอาจจะบอก อ่า อันนี้กลางภาคนะ นี่อันนี้บอกในกลางภาค นี่กลางภาคก็จะบอก ก็ขอย้ำอีกนะครับว่าวิชาที่มีอัตนัยหรือผสมอัตนัยเท่านั้นที่จะมี ถ้าไม่มีในวิชาพวกนี้ก็คือ ปรนัยอย่างเดียวนะครับผม กาอย่างเดียวเท่านั้น อ่า ทำไมหาสองทับหก หกสามมีแต่กลางภาคปลายภาคหายังไง ใน Google หาไม่มีครับ ทำยังไงครับ นี่ สอนนะครับผม ก็จะมาเลื่อนดูตรงนี้นะครับผม เนี่ยตรงนี้จะ อ่า นี่อาจจะจอเล็กเกินไปเดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำให้ดูแคบลงครับ เนี่ยตรงนี้จะมีข่าวสารนะครับ งานทะเบียน ให้เลื่อนมาเนี่ยก็มี นี่บอก นี่ลักษณะก็มีแต่ให้ให้เลื่อนไปดูฮะฮะอยากดูอันล่าสุดนะครับผม ให้เลื่อนลงมาตรงถึงคำว่า show more new นี่นะครับผม ปุ๊บ นี่เราก็จะเจอข่าวสารของสำนักทะเบียนนะครับ นี่เขาบอกกดโหลดเพิ่มก็ได้ครับ โหลดไปเรื่อยๆ นี่เราจะดูเทอมเก่าๆ เราก็เลื่อนดูได้ครับ ตะกี้ผมสอน search แบบ Google นะครับผม แต่จะหาแบบนี้ก็ได้นะครับ มาที่สำนักทะเบียนนะครับผม นี่ เราก็มาเลื่อนดูนี่ปลายภาคอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ลักษณะข้อสอบนะครับ คือปกติอะเทอมหนึ่งกับเทอมสองเนี่ยมันก็คือจะคล้าย แต่ละปีคล้ายๆกันอยู่นะครับ ไม่ต่างกันมากครับผม อันนี้ นี่พอกดปุ๊บก็จะเปิดมานี้นะครับผม นี่ก็จะเจอลักษณะข้อสอบนะครับ เปิดก็คลิกตรงนี้ โหลดก็คลิกตรงนี้นะครับ นี่เปิด ส่วนอ่าตอนนี้มาพูดถึงเรื่องอ่า ผลสอบนะครับผม เวลาที่ประกาศผลสอบเนี่ย มสธบอกออกมาประมาณ สามช่วงนะครับผม คือข้อสอบปรนัยจะออกก่อน และอีกประมาณสิบวันอย่างเงี้ยก็จะออกข้อผลสอบของ อัตนัยผสม ปรนัย และอีกประมาณอีกประมาณเกือบสิบวันอย่างเงี้ยก็จะออก วิชาที่มีอบรมนะครับผมหรือประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ประกาศผลสอบอะข้อสอบจะออกไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับผม